สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดู Thai Grocery ค่ะ หรือว่าร้านสะดวกซื้อที่ขายของนำเข้ามาจากไทยเลยนะคะ ร้านที่เราจะพาเพื่อนๆไปดูในวันนี้นะคะ ชื่อร้านว่าเสบียงทองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยจะขายของอะไรบ้าง นี่ถึงแล้วนะคะ ร้านเสบียงทอง มึง proud to present นี่สุกี้ยากิซอส น้ำปลาร้าหยิบขึ้นมาดูสิ
After ยำนะจ๊ะ
ใช่หรอ มาถึงนี่แล้ว ไหนราคาเท่าไหร่คะสิบเจ็ด ทุกอย่างก็คือเป็นแบบว่า import made in from Thailand หมดเลยนะคะทุกคน ดู อ่ะ ดู มีเอ่ออะไรวะเนี่ย โมกุ โมกุ อิชิตัน เย็นเย็น อันนี้ขวดละสามเหรียญเนาะ อันนี้เนี่ย ทิโก้ คือก็คือน้ำดีนงดีน่าไวตามิลคือทุกอย่าง import จาก <laughs> ประเทศไทย ฉันเรียกว่า import ได้ไหม ก็คือมันแบบมีขายของที่ไทยอะเห็นปะกล่องละเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งจุดแปดเก้าก็ตกสักแบบกล่องละห้าสิบกว่าบาทอะนะ แต่เราอย่าไปคิดเป็นเงินไทยนะทุกคน พอเรามาอยู่ที่เนี่ย แก้วมังกรก็มีนะคะ มะม่วง นางเขียนว่ามะม่วง มะม่วงเปรี้ยว มีแตงโม มีลูกชิ้น มีกุ้งแห้งด้วยนะ มาดูฝั่งนี้บ้าง ทางนี้ก็คือแบรนด์ขนมไทย ตุ๊บตับ ห่อเท่าไหร่อ่ะ สี่จุดสองเก้า เนี่ยมีหมูแผ่นเจ้าสัว โอ้โห ก็คือใครที่ติดอะติดของไทยอะก็คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ทุเรียนทอดยังมี แม่งแพงเอาเรื่องนะเนี่ย ทุเรียนทอด เอานะทำงานชั่วโมงเดียวก็ได้ละหนึ่งถุง อันนี้เป็นข้าวตังนะคะ ทุกอย่างต้มโค้ง แคบหมู เพลงก็คือเป็นเพลงไทยด้วยนะคะ ที่เปิดได้ feel ทุกอย่างผักเผือกก็คือ เป็นของไทยทุกอย่าง นี่คือผลิตภัณฑ์ที่เราตามหา อันนี้คือโซนเครื่องสำอางนะคะ เออ ฉันใช้อันนี้ซิสุซิต ของที่อยู่ในเซเว่นก็คือ คุณสามารถหาซื้อได้ที่นี่นะคะสำหรับคนที่ติดครีมไทย ตอนแรกติ๊กก็กังวลนะว่าเออมันจะมีขายไหมวะครีมไทยก็คือมีหมด อันนี้ก็คือเป็นของแช่แข็งต่างๆ ฟิตโนฟิตเน่ ยาระบาย โคฟี่ว่ะ โอเลี้ยง เฮลบอย มีน้ำพริกกะปิด้วยนะคะ อร่อยไหมโอวัลตินเหรอ อันนั้นคือปลาสลิดเหรอ ใช่เหรอ
อันนี้ปลาทู เอาไปกินกับน้ำพริกกะปิ
ไหน เออ มึงไม่ซื้อไปกินนะ ปลาทูทอด นั่นหอยอะไรอะตัวเบลเลอร์เชียว อันนี้คืออะไรอะไก่หยองเหรอ ไก่หยอง มาเลเซียนวะ อ่ะ นี่นะคะ เครื่องแกงทั้งหลายก็ไม่ต้องแบกมาจากไทยก็ได้ ถ้าใครขี้เกียจน้ำหนักไม่พอ อ๋อ มึงเครื่องแบบเครื่องพะโล้ปะ
โฟสองร้อยห้าสิบเครื่องเทศ
อันนี้มันแบบของชำไทยมาก <laughs> ของชำไทยมาก เนี่ยผงสำเร็จต่างๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบกมาจากไทยใช่ไหม ก็คือมาหาซื้อที่นี่ได้เนาะ แต่ว่ามันราคามันก็จะแรงตามอ่ะ สามกว่า อันนี้คือมันฉีกแล้วกินได้เลยใช่ปะ
อืม ready to eat
โอปลากระป๋อง มีทุกปลานะคะทุกคน โรซา ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง โรซา
จริงๆอ่ะ มีร้านข้างบนนะ
อ่ะ ซอส ทุกอย่างที่คิดว่าจะแบกมาหยุดความคิดนั้นเลยนะคะ ไอ้พวกเนี้ย เออ สมควรที่แบบว่ามาซื้อที่เนี่ย เออ ไอ้พวกขวดแก้วอะไรพวกนี้ แต่พวกซองๆผงปรุงรสอะคือพกมาก็ดี แต่พวกเนี้ยมันหนักนะทุกคน เออ เนี่ยจะให้ดูว่ามันมีขาย เนี่ย ปลาลงปลาร้า อ่า ต้มหงต้มหู แป้งแคร์ ทุกอย่าง ผ้าอนามัยไทยก็มีสบู่นกกงนกแก้ว ครีม เออ น้ำมงน้ำมันก็คือทุกอย่าง มาม่า อ้าย เนี่ย พวกเนี้ยแพงจัง แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน เราอย่าคิดเป็นเงินไทย เราให้คิดว่ามันเป็นเงินดอลว่าเราได้รายรับจากเงินดอลเท่าไหร่ แล้วเราก็ใช้จ่ายเท่าไหร่นะ มันจะได้แบบว่าไม่ ไม่โหดร้ายจนเกินไป อย่าไปคิดเป็นเงินไทย เนี่ย เครื่องกงเครื่องแกง พะโล้ไหมล่ะ มันจะต้มพะโล้พะโล้ เออ ยังไม่เคยทำ อันนี้มันได้เครื่องไง ลงไปดูสแน็คข้างล่าง อันนี้ก็คือโซนแอลกอฮอล์ ก็คือ อันนี้คือเห็นได้ทั่วไปนะ พวกเบียร์สิงห์เบียร์อะไรพวกเนี้ย ร้านอื่นก็มีขายเบียร์ไทย เบียร์ไทยเบียร์นอก ขนมต่างๆ ถั่วเธอ ก็คือมีแบบเนี่ยลูกอม เท่าไหร่วะเนี่ย หกจุดเจ็ดเก้า อ่ะ ทาโร่ ก็อยากกินอ่ะ เอาหนึ่งอัน บ๊วยเอย เต่าทอง เบนโตะ แบบเป็นที่ยอดฮิตอะเนาะ ที่คนไทยชอบพกมา เบนโตะ นม เป็นแพ็ค โอ้ยทุเรียนกวน เอามา อันนี้คืออะไรนะคะหมูปิ้ง
หมูปิ้งนมสดกับข้าวเหนียวแต่
สองร้อยห้าสิบ
สิบดอล
สิบดอลโอเค หมูไม้ละสิบบาท ข้าวเหนียวสิบบาท เออทำใจอ่ะเนาะ มาอยู่นี่ก็ต้องอย่างนี้แหละ ซื้อขนมไว้กินดีกว่า ขนมก็มี อุ้ยมีโอโจ้ด้วย จริงๆแล้วตรงนั้นน่ะเขาจะขายลูกชิ้นปิ้งด้วยนะ แต่ตอนนี้เหมือนเขายังไม่ตั้งใช่ปะ คอนนี่ไดโนเสาร์ โอ้ฉันอยากกินปูไทย เดียหยิบปูไทยให้หนึ่งถุง เออ เออทำไมโคลอนแพงจัง โคลอนสามดอลแน่ นี่โซนนี้ขนมพร้อมทานอ่ะ เอาไปเวฟแล้วกินได้เลย มีหมูสะเต๊ะด้วย ไก่สะเต๊ะ หมูสะเต๊ะ
เอ็มเคกับมันไฟ
ซุกี้ เอ็ม เค ก็มาจ้า บี บี คิว อ่ะ ไม่ใช่บาร์บีคอน
มันไม่สด
อุ้ยอยากกินอ่ะ
หกดอล
กินกิน หกดอลก็กิน
เอาไหนเอามา
<laughs> เอานี้ขนมเปี๊ยะ ขนมปังเยาวราชอะไรแบบนี้ไหม <laughs> ตะกร้าแล้วหนึ่ง ตอนแรกว่าจะไม่ซื้ออะไรนะกลัว มะม่วง เค้กฝอยทองว่ะเดีย ทองหยิบทองหยอดนี้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยถ้าหยิบทั้งหมดน่ากินเจ็ดดอล
เจ็ดดอลแน่ <laughs> มึงมันมีแค่ห้าชิ้นเองนะ ไวตามิลขวดละสองดอลสามดอลขนมเป็นแพ็คแพ็ค
ร้อยพันปีกูไม่เคยคิดอยากจะกินนะพออยู่ตรงเนี้ยน่ากินขึ้นมาทันทีเลยมึง
อดใจไว้อย่าไปกิน เล อันนี้ สี่จุดเก้าเก้า อันนี้ สองจุดหกเก้า โอ้ยอยากกินป๊อกกี้โซนนี้จะเป็นไอศครีมนะคะทุกคน อืม แพงจัง ห้าจุดแปดเก้าเนี่ย ไอศครีม ครีมโอ เจ็ดจุดสี่เก้า อุ้ย หมดแล้ว
ใช่ขออันนั้นแยกจ่าย
จะเป็นการ์ด การ์ดออลลี่
การ์ดนะ
โอเค และเมื่อกี้นะคะก็คือร้านเสบียงทองเนาะเป็นร้านแบบส่วนใหญ่คนไทยจะรู้จักกันอะนะคะ
ไทย
ว่าถ้าจะมาซื้อของอะไรที่เป็นของไทยอ่ะก็ให้มาซื้อที่ร้านนี้นะคะ ราคา
แรงบางตัวแต่ว่าคือเขาอะมีของเยอะไงมันก็ต้องแบบ
เออ
มันก็เยอะกว่าบางร้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันอยู่ที่ location ด้วย คืออันเนี้ยมันอยู่กลางเมืองเลยนะคะ คือเอาอย่างนี้เราคิดง่ายๆก่อน มันเป็นเงินดอลถูกปะเราอ่ะอย่าไปแปลงว่าพอเป็นเงินไทยแล้วว่ามันเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะต้อง relate กับรายได้ของเรา คือเวลาเราทำงานที่เนี่ย สมมติอ่ะชั่วโมงละยี่สิบ เออ ชั่วโมงละยี่สิบปุ๊บ ไอของที่ขายเนี่ยหกดอลเจ็ดดอลแปดดอลหนึ่งสองดอลอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ยังพอแบบว่าเข้าใจได้นะคะ แต่ที่จะบอกว่าราคามันสูงเนี่ย คือไม่ได้หมายความว่ามันสูง เพราะว่าพอมันแปลงเป็นเงินไทยแล้วมันราคา
แพง
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อะไรประมาณนั้น แต่คือร้านเนี้ยราคาจะสูงกว่าร้านที่ขายของเอเชียโดยเฉพาะ แต่ก็ไม่มากประมาณ หนึ่งดอลสองดอลอย่างไอไอขวดน้ำน้ำแดงอะที่เนี่ยขาย
ดอนสองดอน
หก หรือ หกจุดเก้าเก้า ไม่รู้ แต่ว่าร้านเอเชียที่ติ๊กเคยเห็นนะแต่ว่ามันอยู่นอกเมืองไปหน่อยนะ อันนั้นนะขายแค่ สี่ ดอลเอง ขวดละ สี่ ดอลนะ ก็เออเนี่ย difference ประมาณ
สองหนึ่งสองดอน
เออประมาณหนึ่งถึงสอง เหรียญอะไรเงี้ยอย่างที่บอกนะมันขึ้นอยู่ที่ location ด้วยแต่ร้านถังก็คือ
ไปอีกนิด
เดินไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะได้ในราคาที่มันถูกกว่าแต่ว่า
แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่าถังอ่ะมันก็จะไม่ใช่ไทยแบบเยอะ
เออมันไม่ได้มีแต่ของไทย คือมันเป็นแบบของจีนของเอเชียของญี่ปุ่น คือมันมีหลายหลายหลายอย่างวัตถุดิบแต่ว่าร้านเนี้ยเสบียงทองอ่ะคือใช้คำว่า Thai Grocery ได้เลยติ๊กคิดว่าอยู่ๆไปเดี๋ยวเราก็จะคิดว่ามันถูกเอง เพราะว่ารายได้กับรายรายรายจ่ายเงี้ยมันสัมพันธ์กันเนาะมันไม่ได้แบบว่าค่าครองชีพไม่ได้โดดเวอร์อะไรขนาดนั้นนะคะ
ไม่ได้ดิฟกันมาก
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะซื้อของที่มาจากไทยคิดถึงของไทย คือมีขายที่เสบียงทองหมดเลยนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์กันนะคะคลิปนี้บ๊ายบายยินดีต้อนรับทุกคนที่จะเดินทางมาที่นี่ค่ะ